สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Riding Channel ครับ อยู่ผมก๊อฟ Riding และตอนนี้ผมอยู่ภายในบูธของ ซูซูกิ ครับ ในงาน Bangkok International Motor Show ที่เมืองทองธานีครั้งที่ สี่สิบสอง แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมกันว่าภายในบูธ ซูซูกิ วันนี้นะครับมีเรื่องราวของการเปิดตัวรถใหม่ด้วย แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีของรถจักรยานยนต์เยอะแยะมากมาย แต่จะมีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ เอาละครับผมและตอนนี้นะครับที่โซนแรกที่อยากจะแนะนำนะครับในส่วนของรถสปอร์ตและรถ naked bike ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ครับกับคันนี้เลยสีเหลืองเด่นเป็นสง่าคันนี้ครับ จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นรถสปอร์ต naked bike ครับที่เน้นในเรื่องของความเพรียวกระชับขับขี่ง่ายอัตราเร่งดี สูบเดียวเสียวแน่นอนนะครับและไม่ใช่คันแค่เป็น naked คันเดียว ถ้าใครชอบสายสปอร์ตแบบ full fairing ครับ นี่คือหนึ่งในแชมป์ประเทศไทยมาแล้วนะครับ กับตัว จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับความที่มีชุด fairing แบบสปอร์ตสีสันที่เป็นลายแข่งเดียวกับ MotoGP นะครับแล้วก็นักแข่งไทยที่สามารถไปคว้าแชมป์ที่มาเลนะครับกับการแข่งขันของ Suzuki Challenge เองนะครับก็ใช้คันนี้ครับ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับในการแข่งขันด้วยนี่สายสปอร์ต อีกคันหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำนะครับนี่ครับ Suzuki Van Van นะครับรถสไตล์ของกึ่ง fast track นะครับกึ่งรถที่เป็น เรียกว่าสายลุยนะครับที่มีวงล้อขนาดใหญ่นะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนตูดตั๊กแตน อ่าอันนี้หลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว วันนี้ก็นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานและสีสันใหม่รวมถึงโปรโมชั่นด้วยนะครับ นะครับเอาละครับมาในส่วนของใครที่ชอบเรื่องของการเดินทางการนั่งแบบสบายๆสไตล์ cruiser นะครับ สี่ ห้าศูนย์ ครับนี่นะครับ Boulevard อ่านี่รถสไตล์ของ cruiser นะครับนั่งขี่สบายๆ สายคนมีอายุนะครับอย่างผมไม่ผมไม่ชอบผมไม่มีอายุผมอายุน้อยอยู่ นี่ครับนี่รู้สึกว่าถ้านั่งสบายแล้วก็น้ำหนักถือว่าไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ใครที่ชอบการเดินทางแบบชิลๆเดินทางไกล นะครับนั่งสบายด้วยอัตราเร่งเครื่องยนต์ก็ดีนะครับ riding position ก็ได้ นะครับความสวยงามความคลาสสิกก็ยังมีอยู่ครับกับ Boulevard นั่นเองนะครับตัวนี้ นี่ เขาบอกเป็น luxury model นะครับ ก็จะมีในส่วนของ เรือนไมล์อยู่ตรงนี้อยู่บนหัวถังนี่ นะครับบอกในส่วนของที่จะเป็นอนาล็อกก็คือยังเป็นความเร็วของรถนะครับสัญลักษณ์ต่างๆไฟเลี้ยวนะครับเกียร์ว่าง อุณหภูมินะครับน้ำมันเครื่องแล้วก็มีเรื่องของที่เป็นดิจิตอลกับตัวที่เป็นบอกอัตราน้ำมันค่าเฉลี่ยต่างๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ใครที่ชอบการเดินทางสาย cruiser นั่งสบายๆน่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นแบบ Adventure Bike นะครับการเดินทางไม่ใช่แค่บนท้องถนนอย่างเดียว คุณสามารถบุกตะลุยไปในทุกเส้นทางที่คุณอยากจะไปได้นะครับกับรถที่เป็นสไตล์ของ Adventure Bike กับ V-Strom ในรหัส หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งพันห้าสิบ ซีซี นั่นเองนะครับมีทั้งเป็นตัวแบบว่าที่นะครับ เป็นสไตล์ของที่แบบไม่มีอะไรนะครับคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยนี่ตัวหกนี่หกห้าศูนย์ก่อนนะครับซึ่ง การใช้งานที่แบบว่าไม่มีกระเป๋าอ่าคุณสามารถที่จะโลดแล่นไปขี่สนุกในป่าหรือการใช้งานคนเดียวแบบสบายๆกับเครื่องยนต์นะครับเป็นสูบ V หกร้อยห้าสิบ อ่านะครับตัวนี้เป็นหกร้อยห้าสิบในส่วนของพี่บิ๊กนะครับขยับ ซี ซี ขึ้นมานี่ครับตัวนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ บอกเลยว่านะครับในเรื่องของอัตราเร่งเครื่องยนต์กำลังแรงบิดแรง torque มันสูงขึ้นแล้วก็ นะครับในเรื่องของ riding position ต่างๆในการท่านั่งเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาให้นั่งได้กระชับเพรียวกับในการหนีบขาเพราะว่าการขี่สไตล์ Adventure Touring เนี่ยถ้ามันไม่คล่องแคล่วว่องไวหรือมันไม่หนีบประตูรถเนี่ยมันสามารถที่จะดีดคุณกระเด็นตกรถไปได้เลยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของการ safety crankcase นะครับ ด้านล่างนี่นะครับการล้ม ที่มีมานะครับด้านบนก็จะเป็นการ์ดแฮนด์ นะครับการเข้าป่าหรือไปลุยกิ่งไม้เศษหินเศษดินที่กระเด็นโดนมือก็ลดปัญหาไปได้นะครับ windshield ทรงสูงปรับระดับได้ อ่า นะครับเบาะด้านท้ายขนาดกว้างพร้อมกับตะแกรงจับกันตกด้านหลัง นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของนี่ครับจุดยึดกระเป๋าด้านข้างที่มีมาให้แล้วเพียงไปซื้อ option เสริมนะครับหรือจะเป็น top box ด้านบนหรือจะเป็นกระเป๋าด้านข้างนะครับในการเดินทางอ่ะเรามีตัวอย่างให้ดูนู่น นี่เลยนี่ตัวอย่าง option เต็มกับการเดินทาง ลุย กับกับ V-Strom นี่ครับ top box กระเป๋าด้านข้างนี่ตอบโจทย์ ใครที่ชอบเดินทางไกลหลายวันนะครับหรือไปการข้ามต่างจังหวัดไปพักผ่อนไปปิกนิกหรือว่านะครับเดินทางไกลต่างๆเนี่ยก็ถ้ามีอุปกรณ์พวกนี้เสริมเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ไม่พลาดโอกาสหรือว่าไม่ไม่มีอะไรที่มันหาลำบากเพราะเราเก็บไปหมดแล้วอ่าเสื้อผ้ากระเป๋ารองทงรองเท้ากันนงกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ อ่ะแล้วครับในส่วนของความสะดวกสบายนะกับการขับขี่ที่เรียกว่ามีความอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายครอบคลุมวันนี้ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็น automatic อ่าหลายๆคนแบบดูแลรักษาง่ายขับขี่ง่ายเพียงใส่กุญบิดกุญแจเข้าไปสตาร์ทเครื่องก็สามารถใช้งานได้แล้ว ซูซูกิเองก็มีนะครับสำหรับโมเดลที่เป็น Burgman อ่าตัวนี้นะครับเป็นสปอร์ต automatic นี่ รู้สึกว่าถ้านั่งนะครับมันก็ออกแบบมาให้นั่งได้อย่าง สบายที่จะสามารถยืดขาก็ได้นะครับผ่อนคลายเวลาเดินทางไกลหรือว่าขับขี่ในเมืองชิลๆนะครับนะก็สามารถที่จะขยับวางเท้าได้นะครับทำให้สรีระหรือว่าผ่อนคลายได้ตัวนี้นะครับมีระบบเบรกมือด้วย นี่ระบบเบรกมือนะครับ เมื่อไปจอดบนทางชัน ลาดชันนะครับ ไม่ว่าจะเนินชันหรือว่าเนินทิ่มลงเบรกมือก็สามารถใช้ได้ แล้วกดอีกหนึ่งทีเขาก็จะปลดเบรกมือละโอ้ง่าย ช่องเก็บของ สองข้าง โอ้ my god บลักกัก โทรศัพท์มือถือ นี่ หกนิ้ว นี่เป็นไง สบายบือ เออ กระเป๋าตังค์สามารถใส่ได้ ด้านนี้นะครับ มันเป็นที่เก็บของตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวสัญตัวชาร์จด้วย แต่ยังไม่ติดมาให้ตัวนี้ เอาละ นี่ครับก็ สะดวกสบายง่าย ถ้านั่งก็รู้สึกสบาย windshield ทรงสูง ลมพัดมานี่เลยหัวทำให้ไม่ต้องปะทะแรงกับลมมาก นั่งสำหรับคนซ้อน โอ้โห บอกเลยว่าน่าจะสบายครับ เพราะว่ามีขนาดกว้างเลยทีเดียว แล้วก็มีโหนกรับในเรื่องของการลื่นด้วย จะช่วยให้ผู้ซ้อนเนี่ยไม่ลื่น กล่องหลังนะครับ มีนี่ครับ นวมนั่งได้สบาย เก็บของก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าคนคนซ้อนก็จะรู้สึก เออ นั่งหลังตรงนี่นะไม่ก้มทำให้ เวลาซ้อนมันเมื่อยใช่ไหม นั่งก็รู้สึกผ่อนคลายได้สำหรับการนั่งที่มีพนักพิงหรือมี top box อยู่ด้านหลัง นี่นี่คือสกูตเตอร์ Burgman โอ้ยเอา นะครับ จาก Burgman จาก automatic ขอข้ามแบบ เรียกว่าข้ามสายพันธุ์ ข้ามความเร็วความแรงไปเลยกับ เรียกว่าหนึ่งในตำนานความเร็วความแรงระดับโลก รหัสของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย หรือว่าเจ้าเหยี่ยวฮายาบุสะนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ามันคือรถที่มี top speed มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับแหมเพราะฉะนั้นนะครับขอฟังหน่อยเลยฮะ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาเข้าไปนั่งคล่อมในตำแหน่งมันแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห อุโมงค์ลมนะครับก็ เวลาก้มทำความเร็วก็จะน่าจะทำให้ เพราะว่าหัวเขาเหมือนหัวกระสุนน่ะมันมันมันโค้งทำให้อากาศมันไหลได้ง่ายไงนะครับถ้ามันเป็นเหลี่ยมมากๆเนี่ยอากาศมันก็จะมีการติดขัดในเรื่องของ aerodynamic แต่ความโค้งนี่แหละครับทำให้มันเหมือนหัวกระสุนนี่มันเหมือนเขาเรียกว่า bullet bullet มันเวลาวิ่งตัดลมมันจะดีนะครับ แต่ก็สำหรับสรีระอย่างผมไม่น่าจะเหมาะเพราะว่า ใหญ่ซะเหลือเกิน เออแต่ขาก็ยังได้อยู่นะครับ ขาก็ยังถึงอยู่ นะครับไม่ถึงอย่างเดียวคือเงินไม่ถึงครับ นะครับ ที่เหลือเราจะได้หมดนะฮะ นะครับ นี่คือสุดยอดหนึ่งในตำนานระดับความเร็วระดับโลกที่ลง Guinness Book จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ครับ กับตัวฮายาบุสะนั่นเอง อ่ะ มาถึงนี่ครับ หนึ่งในตำนานดาบซามูไรของญี่ปุ่น คาทานะนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวที่เป็นซูซูกิคาทานะเองเนี่ยทรงเนี่ยถ้าถ้าใครเคยเล่นตัวนี้แล้วจะมองปุ๊บจะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือคาทานะแน่นอนแต่ใช่ครับมันคือคาทานะที่มีการ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ด้วยเทคโนโลยีการขับขี่เทคโนโลยีเครื่องยนต์การดีไซน์ให้มันดูมีความกระชับความเป็น Naked Bike พันธุ์แท้ของมันอยู่ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยได้ไปทดสอบขับขี่มาแล้วซึ่งผมต้องบอกว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งดีมากนั่งสบายเปิดคันเร่งนี่ดีดคลัตช์นี่รถมันล้อมันลอยนะ นะครับซึ่งยังคงความดิบ ดิบในเรื่องของอัตราเครื่องเครื่องยนต์ที่มันยังรุนแรงอยู่แต่มันมีความ smooth ขึ้นในการออกแบบดีไซน์ในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของ นะครับแรงบิดให้มันคุมได้รถ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถึงมันจะเร่งอัตราเร่งที่มันดูเหมือนดิบเนี่ยแต่การทรงตัวหรือว่าการ movement ในการขับเคลื่อนเนี่ย มันนิ่มกว่าเดิมกระชับเลี้ยวง่ายกว่าเดิมไม่แข็งทื่อเหมือนตัวเก่านะครับเหมือนรุ่นแรกๆเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าคนที่ชอบ Naked Bike ที่มีอัตราแรงบิดแรง torque ที่มันเติมแล้วมาเติมแล้วมาแล้วก็ขี่ได้คล่องตัว คาทานะนี่แหละนะครับ ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียว เอาละครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในโซนของที่รถ Naked Bike ที่ได้รับรางวัลครับ Thailand Bike of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ดูซิว่าทำไมเขาถึงได้รับความนิยมทำไมเขาถึงได้รับรางวัลที่เป็น Bike of the Year ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยรูปร่างสรีระรถสไตล์ Naked Bike ตัวนี้เป็น New ด้วยสีใหม่ลายใหม่ นะครับกับ จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ ครับ นี่ ความอวบอิ่มของมันนะครับยังคงเหมือนเดิม แน่นด้วยมัดกล้ามที่เป็นรถ Naked Bike พันธุ์แท้ นั่งมาทุกคันเลยบอกให้ อ่ะคันนี้นะครับ ในส่วนของตำแหน่งท่านั่งก็สไตล์ Naked ที่นะครับให้ความคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ไม่ก้มจนเกินไป นะครับตำแหน่งความสูงของพื้นถึงเบาะนะครับก็ครึ่งเท้าครับสามารถเขย่งได้ครึ่งเท้า กับความสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดถือว่าไม่ไม่น่ากลัวไม่นั่นจะเกินไป นะครับนั่งรู้สึกนั่งนั่งแล้วรู้สึกสบาย นะครับเบาะก็ไม่ ไม่แคบนะครับนั่งแล้วรู้สึกหนีบหนีบหนีบได้ไม่เมื่อย อ่านะครับ แต่ในเรื่องของรูปทรงนะครับมันอาจจะ ดูอวบๆไปบ้างนะครับกับรถสไตล์ Naked Bike มันจะเป็นสไตล์นี้นะครับถังต้องใหญ่นะครับในเรื่องของปีกข้างหม้อน้ำออกมานะครับที่โอบรับตรงนี้นะครับก็เป็นการรับจากถังน้ำมัน นะครับมันได้ในเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับได้ในเรื่องของอัตราเร่งการขับขี่คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะฉะนั้นรางวัล Bike of the Year ที่ได้มาถือว่าเป็นรางวัลที่เหมาะสมนะครับสำหรับตัว จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้ นะครับว่าจะเป็นในเรื่องของวงล้อแม็กที่ดีไซน์เหมือนกับรถสปอร์ตการแข่งขันในระดับ จี พี นะครับโช้คอัพหน้าแบบ upside down นะครับตัว radial mount แบบคาลิเปอร์ของ Nissin แบบ สี่ pot จาน braking นะครับ ที่มีการเว้าหยักตรงนี้นะครับซึ่งมันมีรายละเอียดการดีไซน์หรือว่าการออกแบบค่อนข้างที่จะมีความลงตัวสวยบวกกับสมรรถนะที่บอกไปทำให้รางวัล Bike of the Year เป็นของเขาอย่างแน่นอนอยู่แล้ว และตอนนี้นะครับผมอยู่กับอีกหนึ่งคันครับนี่ต้องบอกว่าเป็นรถสไตล์แบบ คาเฟ่อ่าเป็น cafe racer นะครับกับที่รหัสก็คือว่า เอส วี หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ นั่นเอง นี่นะครับเครื่องยนต์ขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี สไตล์หรือว่าโมเดลคลาสสิกเป็นรถ ที่นะครับออกแบบมาในเรื่องของการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะต้องเน้นในเรื่องของความคล่องตัวนั่งสบาย อัตราเร่งในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นสูบ V เนี่ยมันจะให้อารมณ์ในเรื่องของ torque ช่วงต้นๆสูงขี่ง่ายการดีไซน์นะครับก็ จะเป็นกึ่ง naked สักนิดนึงเพราะว่าถังมันจะไม่อวบใหญ่นะครับเป็นถังแบบเรียกว่าเป็น street street bike อ่า street bike ที่ต้องการความที่เป็นสปอร์ตอ่าดูดูจากการนั่งแล้วเนี่ยจะมีการก้ม ก้มมากกว่า อ่าก้มมากกว่าตัวที่เป็น naked bike นะครับตัวนี้จะก้มมากกว่าซึ่งให้อารมณ์สปอร์ตนั่นเองเออ เอส วี หกห้าศูนย์ นะครับ เบาะแบบ ชิ้นเดียวนะครับแต่เล่นระดับด้านหลังขึ้นมานะครับก็มีแบบหนังแบบสองสีนะครับเพื่อให้ดูมี layer เยอะขึ้นนะครับ อ่าโทษทีฮะเออ นะครับวงล้อแม็กหน้าหลังดิสเบรกหน้าแบบ double disc brake ด้วยคาลิเปอร์ของโตกิโกะ นะครับชุดดิสเบรกหลังนี่ใช้แบบ นะครับลูกสูบเดี่ยว อ่าก็เพียงพอระบบเบรก เอ บี เอส ให้มาครบ นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นรถสไตล์ของเรียกว่า street bike ที่น่าจะตอบโจทย์คนที่ชอบความเป็นสปอร์ตแล้วก็เน้นในเรื่องของอัตราเร่งและความคล่องตัวนะครับ เอาละครับผมและตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับไฮไลท์นะครับในบูธของ Suzuki แล้วกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ครับ Super Sport Model กับคันนี้ครับ Gixxer เอส เอฟ ก็บอกว่าเป็นรถสายพันธุ์สปอร์ตนะครับที่มีการออกแบบมีความโฉบเฉี่ยวนะครับรูปลักษณ์เน้นในเรื่องของการใช้งานที่มันคล่องตัวกระชับ ขับขี่ง่ายดูรูปทรงนะครับที่มีการออกแบบในเรื่องของ Aerodynamic ต่างๆนะครับให้มีความสอดคล้องกับเขาเป็นมอเตอร์สปอร์ตซึ่งมันก็คือการที่นะครับการใช้เรื่องของเทคโนโลยีจากรถแข่งไม่ว่าจะเป็นในตัวของแชมป์โลกปีล่าสุดกับจูอันเมียนะครับแล้วก็ที่เป็นตัว จี เอส เอ็กซ์ อาร์ ตัวพันนั่นเองนะครับการออกแบบทำให้ความสปอร์ตความลงตัวแล้วก็ความคล่องตัวของตัว Gixxer เอส เอฟ ตัวนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็ขับขี่บน circuit ด้วยนะครับ นะครับในเรื่องของนะครับความสวยงามทางด้านหน้า นะครับก็นะครับไฟจะมีแบบสองชั้นนะครับไฟจะเป็นแบบสองชั้นเป็น แอล อี ดี สองชั้นเดี๋ยวเปิดไปได้ไหมนี่เป็นไงครับมีไฟ daylight ด้านข้างด้วย อ่าไฟ daylight ด้านข้างผมไม่แน่ใจว่าเปิดไฟสูงไฟต่ำไม่ได้นะครับ <coughs> ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับในตัวของเครื่องยนต์เป็นลูกสูบเดี่ยว อ่าเป็นลูกสูบเดี่ยวแล้วก็เป็นใช้เป็นระบบนะครับ single cam ที่มีอัตราแรงบิดแรง torque ช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเร็วเรื่องของอัตรากำลังอัด รวมไปถึงในรอบปลายนะครับที่มีถึง หก speed สำหรับตัวนี้อ่าขี่ได้แบบเต็ม limit เลยทีเดียวนะครับในเรื่องของสีสันความสวยงามต้องบอกว่ามันก็คือใช้เป็นสีคือว่าเป็นสีมอเตอร์สปอร์ตของซูซูกิอยู่แล้วนะครับการที่เป็นสีน้ำเงินตัดด้วยสีขาวแล้วก็จะเป็นที่สีว่าเป็นสี green neon ตรงนี้ นะครับดูแล้วมีความลงตัวแล้วมีนะครับรายละเอียดสวยงามเลยทีเดียวในเรื่องของช่วงล่างนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัวนี้นะครับ ระบบดิสเบรก จะเห็นได้ว่าจานที่ให้ขนาดใหญ่ถึง สามร้อย มิล เพียงพอมากแล้วก็เป็นขนาดเดียวกับที่อยู่รถบิ๊กไบค์ทีเดียว แล้วก็มีระบบราง เอ บี เอส นะครับเพื่อความปลอดภัยการใช้งานในเรื่องของการเบรกกระทันหันต่างๆ รวมไปถึงนะครับการใช้ตัวคาลิปเปอร์ของไบเบ ที่มีคุณภาพแบบลูกสูบคู่อ่าเป็นสอง pot นะครับแน่นอนว่าจานใหญ่ diameter ใหญ่เนี่ยการเบรกแต่ละครั้งเนี่ยมันจะหยุดได้สนิทแล้วก็มีระยะที่สั้นขึ้น อ่านะครับ มาดูในส่วนของด้านนี้ดีกว่าครับ จะได้เห็นชัดๆในเรื่องของเรื่องของเรือนไมล์ นี่ครับ เป็นเรือนไมล์แบบ Full Digital แล้วอ่าเห็นไหมครับ มีเรื่องของมีบอกตำแหน่งเกียร์ รอบเครื่องยนต์นะครับ ความเร็วนะครับ ในส่วนของเอ่อระยะทางรวมต่างๆนะครับ มีเวลาอัตราน้ำมันนะครับ สัญลักษณ์ในเรื่องของเปิดไฟเครื่องยนต์ engine นะครับ ระบบ เอ บี เอส อ่าตอนนี้มีเปิดทำงานแล้วนะครับ ก็อ่านได้ง่ายสะดวกสบายและเห็นได้เด่นชัดเลยทีเดียวนะครับในส่วนของแฮนด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแฮนด์ที่ จับโช้คและยกสูงขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แฮนด์สปอร์ตที่กดองศาต่ำเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ riding position ท่านั่งจะสบายไม่ก้มมากจนเกินไปทำให้ปวดหลังเวลาขับขี่ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือการขับขี่เดินทางไกลก็ตาม นะครับในส่วนของตัวเบาะ นะครับ ก็เป็นเบาะแบบ สอง ตอน จะเห็นได้ว่ารถสมัยนี้นะครับว่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์รถสปอร์ตต่างๆเนี่ยเขาจะทำในส่วนของที่มีโหนกตรงนี้ นะเพื่ออะไรครับเพื่อเวลานั่งเนี่ยเวลาเบรกแรงๆหรือผู้ซ้อนเนี่ยมันจะไหลไหลบ่อยเพราะฉะนั้นพอมีตัวโหนกมันจะช่วยหยุด อ่านี่ก็เป็นการออกแบบที่รองรับสำหรับผู้ขับขี่ด้านหลัง แล้วก็มีที่จับกันตก นะครับเผื่อในความเร็วความแรงแล้วก็สามารถจับกันตกได้ ไฟท้ายนะครับก็ ดีไซน์นะครับด้วยไฟที่เป็นแบบ แอล อี ดี รับเข้ารูปกับช่วงท้ายที่มีความเพรียวกระชับมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็โอ้โหนี่ ความสปอร์ตนะครับที่เป็นตัวเรียกว่าตัวยึด แผ่นป้ายทะเบียนนะครับเพราะนี่เป็นบังโคลนได้ด้วยในตัวเนี่ยก็จะมีการยื่นออกมาแล้วก็สามารถที่จะติดป้ายทะเบียน แข็งแรงนะครับโอ้ยแข็งแรงมาก อ่า อีกตัวหนึ่งครับถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์ของสปอร์ต แต่นะครับในตัวของตัวกันโคลนที่จับอยู่กับตำแหน่งตัวของ swing arm เนี่ยนะครับก็จะจะเป็นสไตล์นี้ อ่าดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ โอ้โช้คอัพหลังใหญ่มากบอกเลย โช้คอัพหลังใหญ่มากนะครับดูสปริงนะฮะเท่านิ้วผมเลยอ่ะ นะครับแน่นอนในเรื่องของการซับแรงต่างๆนะครับมีการออกแบบมาให้มีความหนุบ แล้วก็นิ่มนวลนะครับในการที่ว่าจะตกหลุมหรือว่าการที่ใช้อัตราเร่งในช่วงของแรงม้าที่มันกดลงมาเนี่ยมันน่าจะทำงานได้แบบว่าเสถียรมากยิ่งขึ้นแล้วก็การควบคุมรถที่ดีขึ้น นะครับในส่วนของวงล้อนะครับ นี่ถ้าดูดีมันจะมีการ billing เป็นสีดำแล้วก็มีการ billing ขอบให้เป็นสีเงิน นะครับเป็นแบบ Y type นะเป็นตัว Y นะครับแล้วก็ตัวขอบแม็กเนี่ยก็จะมีการ เล่นสีซึ่งไม่ใช่สติกเกอร์นะครับนี่ขูดให้ดูเลยไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นสีที่ทำออกมาให้จากโรงงานนะครับมีความทนทานแล้วก็สะท้อนแสงด้วย อ่าโอ้โหตัวยางดูครับกริปยางในเรื่องขององศาความโค้งของยาง ต้องบอกว่าเวลาเทโค้งแต่ละครั้งนี่รับรองว่าหน้ายางถึงนี่คุณได้แบนกันสุดๆเลยครับกับขนาดตัว หนึ่งร้อยห้าสิบทับหกสิบ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หน้ายาง หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับ หกสิบทับสิบเจ็ด นี่ นะแล้วก็ในส่วนของนะครับ ท่านั่งเนี่ยผมจะนั่งให้ดูก่อนดีกว่า นี่ ปึ๊บ พอขึ้นคล่อมเข้าไปนะครับก็ จะสัมผัสได้ถึงความกระชับ ของถังน้ำมันที่ เรียวใกล้เคียงกับเบาะเลยทีเดียวพอเข้ามานั่งปุ๊บในเวลาหนีบรถ ทำให้ control รถอ่าคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ดูไม่หลงเหลงนะครับขับขี่น่าจะ เวลา control ในการเลี้ยวโค้งหรือใช้ความเร็ว มันน่าจะทำให้เรามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ การหมอบอุโมงค์ลมนะครับที่ลมจะต้องตัดอาจจะมีโดนหมวกกันน็อกบ้างเพราะว่า ตัวชิวนี่มันค่อนข้างจะต่ำ นะครับเวลาหมอบหูถ้าถ้าไม่หมอบ มิดจริงๆเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว อาจจะมีไปของแต่งนะครับหลังจากนี้น่าจะมีของแต่งที่เป็น windshield ที่สูงขึ้นมาแล้วก็ทำให้ตัดอากาศได้ดีกว่านี้อ่า นะครับ นี่ครับก็คือตัวของ Gixxer เอส เอฟ นะครับซึ่งเปิดตัวภายในงานของมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ในราคาที่เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท อ่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท หนึ่งสองแปดแปด กับ ตำนานระดับรถแข่งนะครับถูกถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ลงมาสู่รถที่เป็นสปอร์ตขนาด สองร้อยสิบ ซีซี หลังจากนี้ครับหลังจากจบงานนี้นะครับเราจะนำตัว Gixxer เอส เอฟ คันนี้นะครับไปทดสอบขับขี่จริงๆบนท้องถนนรวมไปถึงใน circuit ด้วยกับ feeling อารมณ์การขับขี่ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรและอัตราเร่งแรงบิดแรงท้อง รวมไปถึงนะครับใครมีคำถามอยากจะถามเราหรือว่าอยากจะให้ตอบสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับใต้ YouTube นี่เลยเราก็จะไปตอบให้ นะครับติดตามให้ดีครับกับการรีวิวข้างหน้าและเราจะนำนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้ทีมงาน Riding และผมกอล์ฟ Riding ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ